โอ้โห คนเยอะมากๆเลยนะครับ ก็ขอสวัสดีนะครับทุกคนนะครับที่อยู่ในสยามพารากอนและอยู่ในงานของ Nu Skin ด้วยนะครับ ก็อยากจะขอขอบคุณทุกคนจริงๆเลยที่มาร่วมสนุกในวันนี้นะครับจะบอกว่าดีใจมากๆเลยนะครับ โอ้โห โอ้โห น่ารักขนาดนี้เนี่ยรับรองว่าไม่ไม่ได้มีแค่เพลงเดียวแน่นอนครับ อ่ะ ผมว่า เรามาฟังเพลงต่อไปกันเลยดีกว่านะครับ เพลงนี้เนี่ย ต้องบอกว่าดังมากๆร้องได้ช่วยร้องเลยนะครับ ยังเดินและหมุนอยู่ทุกวัน เพียงแต่ความทรงจำของฉันไม่หมุนตาม มันหยุดไว้ตรงภาพเหล่านั้น วันเวลาที่แสนงดงาม ทุกคืนยังจดจำและยังคงเฝ้าคอยอีกสักครั้งฉันอยากจะฟังเสียงของเธอ ยังคิดถึงเสมอไม่รู้ว่าเธอไปอยู่ที่ไหน คำอธิษฐานด้วยน้ำตา ก็ไม่รู้ว่าเธอได้ยินบ้างไหม เฝ้ารออยู่ทุกนาที ให้เธอคนนี้คนเดิมกลับมา ที่เธอเขียนไว้ ที่เดิม รูปที่ถ่ายด้วยกันยังวางอยู่ไหม ไกล ฉันไม่ได้ต้องการสิ่งนั้นแค่ต้องการเธอกลับมาข้างกายให้แลกด้วยสิ่งใด จะทำเพื่อพบเธออีกสักครั้งฉันอยากจะฟังเสียงของเธอ ยังคิดถึงเสมอไม่รู้ว่าเธอไปอยู่ที่ไหน คำอธิษฐานด้วยน้ำตา ก็ไม่รู้ว่าเธอได้ยินบ้างไหม เฝ้ารออยู่ทุกนาที ให้เธอคนนี้คนเดิมฉันพร้อมใช้ทุกชั่วโมงในชีวิตที่เหลือที่มี เพื่อแลกกับเสี้ยวนาทีที่เธอได้เห็นเธอ อีกสักครั้งฉันอยากจะฟังเสียงของเธอ ยังคิดถึงเสมอไม่รู้ว่าเธอไปอยู่ที่ไหนคำอธิษฐานด้วยน้ำตา ขอให้เธอได้ยินขอให้เธอได้ยินขอให้เธอได้ยินได้ไหม เฝ้ารออยู่ทุกนาทีเพื่อเธอคนนี้คนเดิมกลับมา โอ้โห